สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ วันนี้นะครับโอ๊ตก็ได้เริ่มทำกล่องสุ่มแล้วนะครับ กล่องสุ่มเพื่อน้องๆโรงเรียนวัดดอนจันทน์นะครับ วันนี้นะครับ Merry Christmas and Happy New Year นะครับ ก็ตอนนี้ทำได้ห้ากล่องแล้วนะครับ เป็นกล่องสุ่มแล้วก็มีส่วนของของขวัญที่สรรหาให้กับตัวเองด้วยนะครับ และเดี๋ยวโอ๊ตจะไว้โชว์ตอนไลฟ์สดนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จัดได้ห้ากล่องแล้วนะครับ ก็ข้างในก็จะเป็นในส่วนของอ่าเสื้อและกางเกงนะครับ แล้วก็โอจะมีส่วนที่จะเพิ่มขึ้นมาอีกก็อาจจะเป็นกระเป๋าแล้วก็รองเท้าด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะคะว่ากล่องสุ่ม กล่องสุ่มนี้โอ๊ตจะขายในราคาที่สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทนะครับ ทุกๆกล่อง สี่สิบ บาทนะครับ โอ๊ตจะเก็บไว้ในกล่องรับบริจาคนะครับ แบ่งรายได้ส่วนนี้เป็นส่วนที่จะเอาไปสานต่อทำกิจกรรมอื่นๆอีกนะครับ อาจจะไปทำบุญหรือว่ายังไงเดี๋ยวเรามาโหวตกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในตอนไลฟ์สดหรือว่าโอ๊ตจะโพสต์ไว้ในชุมชนนะครับ ก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ และนะครับโอ๊ตก็ได้นะครับ ในกระเป๋าหลุยส์วิกซองนี้นะครับ ในกระเป๋าเดินอากระเป๋าเดินทางกระเป๋าคาบาเร่เขาเรียกว่ากระเป๋าอาใส่ของสารพัดประโยชน์นะครับ สีสันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของรองเท้าแล้วก็กระเป๋าด้วยนะครับ เดี๋ยวก็นะครับ เราก็จะมาจัดการตอนไลฟ์สดนะครับ ก็มาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวโอ๊ตก็จะจัดฉากตรงนี้ใหม่นะครับ แล้วก็เป็น backdrop เนาะแล้วก็มาลุ้นกันนะครับ แล้วก็อาจจะจัดกล่องก่อนนะครับ มันมันต้องได้มากกว่าสิบกล่องแน่นอนนะครับ แต่ว่าอ่าตอนนี้โอ๊ตจัดได้ห้ากล่องอยู่นะครับ กล่องละสองร้อยบาทเนาะเพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งโอ๊ตต้องเก็บเงินนะครับไปกกอกในเดือนมกรานี้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็เนี่ยนะครับ ก็ซื้อกล่องมานะครับ มีกล่องอีกเยอะเลยนะครับ ด้านในอีกนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับ สามารถซื้อกล่องสุ่มไปที่บ้านได้นะครับ โอ๊ตก็จะอ่าบวกค่าบริการนะครับ อาจจะกล่องละเพิ่มอีกเป็นกล่องละห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะไปเช็คราคาค่าส่งกันอีกทีหนึ่งนะครับ กล่องใหญ่นะครับ ได้ไปเต็มๆเลยนะครับ เสื้อผ้ามือสองนะครับ ของโอ๊ตเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของรองเท้าเดี๋ยวเรามาจัดกันอีกทีหนึ่งในตอนไลฟ์สดนะครับ ก็เฉลี่ยนะครับ กล่องละสองร้อยบาทไม่แพงนะครับ ก็ได้อ่า น้องๆนะครับ ก็จะได้ใส่เสื้อผ้านะครับ เพราะว่าเป็นน้องๆโรงเรียนกินนอนนะครับ แล้วเมื่อก่อนโอ๊ตตัวเล็กกว่านี้นะครับ แล้วก็ โอ๊ตเชื่อว่านะครับน้องๆสามารถใส่ได้นะครับ แต่ว่าน้องๆคนไหนจะได้เนี่ยครับ แล้วแต่ท่านอาจารย์และก็ครูหรือว่า พนักงานนะครับ ที่ดูแลดูแลน้องๆของโรงเรียนวัดดอนจันทร์จะไปจัดสรรกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวโอ๊ตเองเนี่ย ก็จะไม่ได้ เลือกนะครับว่าจะให้ใครนะครับ เพราะว่าโรงเรียนนะครับ มีนักเรียนกินนอนมากกว่าหกร้อยคนนะครับ ประมาณหกร้อยคนทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ระดับอนุบาลนะครับ จนถึงระดับมหาลัยเลยนะครับ ในส่วนอนุบาลถึงป หกนะครับ ก็จะเป็นโรงเรียนที่เรียนที่นั่นนะครับ อ่าถึงอาจจะถึงม หนึ่ง มสอง มสาม ส่วนมากกว่านั้นนะครับโรงสามารถกินนอนที่นั่นได้ แต่ว่าก็ต้องออกเดินทางไปเรียนอีกนะครับ พระอาจารย์เจ้าอาวาสท่านได้ส่งเสียเรียนจนถึงระดับมหาวิทยาลัยเลยนะครับ นะครับ อันนี้ยังเป็นส่วนของอ่าสิ่งของภายนอกเนาะแต่ถ้าเป็นในส่วนของเงินนะครับ หรือว่าจะเป็นอ่าข้าวสารอาหารแห้งนะครับ เอฟ ซี ก็สามารถบริจาคเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ว่า สามารถบริจาคไปที่โดยตรงที่วัดดอนจันทร์ได้เลยนะครับโอจะทิ้ง อ่าเป็นโพสต์ หรือว่าไล่ไล่ดูโพสต์ของโอ๊ตได้นะครับ ในโพสต์ชุมชนนะครับ นะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นเทศกาล ฉลองปีใหม่ไปด้วยนะครับ แล้วก็ได้ทำบุญกันด้วยนะครับ Greeting Season นะครับ ก็ เทศกาลปีใหม่เนาะ ตัวโอ๊ตเองเนี่ยครับก็มีความรู้สึกว่าจะมีความสุขนะครับที่ได้แบ่งปันนะครับ แต่ว่าอย่างที่โอ๊ตบอกเคยบอกนะครับ ว่าจะให้โอ๊ตไปขายตามท้องตลาดเนี่ยครับ มันอาจจะระบายของได้ช้านะครับ ก็ โอ๊ตก็ปิ้งไอเดียนี้ขึ้นมาเลยนะครับ นะครับ จะได้แบบว่าว่าร่วมบุญกันด้วยนะครับ แล้วก็ รายได้ส่วนหนึ่งก็โอ๊ตจะเหลือไว้ เอาไปทำบุญร่วมกันด้วยนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ฝากรับชมโฆษณาโอ๊ตจนจบด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ ซี เอ็ม Variety